เพชรที่เปล่งประกายและสะอาดงามตามากเท่าไหร่ แน่นอนว่าราคาเนี่ยก็ต้องสูงลิบลิ่วตามไปด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และเมื่อเพชรนั้นมีราคาที่แสนจะแพง อะไรที่เป็นสิ่งที่ดึงดูดให้คนจำนวนมากนั้นหลงไหลในตัวเพชร
เพชรทำให้ผู้หญิงสวยขึ้นค่ะ แล้วก็ทำให้ดูน่าค้นหา แล้วก็ดูแบบมีคุณค่าขึ้นมาค่ะ
คิดว่าเพชรเป็นเครื่องประดับที่แบบว่าดูมีค่าแล้วก็เหมาะกับผู้หญิงอะค่ะทุกยุคทุกสมัยค่ะ
ถ้าถามว่าอยากจะมีเพชรไหมเหรอคะอยากมีนะพี่อยากมีเป็นเซตเลยอะของตัวเองสักเซตหนึ่ง ก็ถ้ามีผู้ชายมาขอแต่งงานใช่ไหมคะก็อยากได้เป็นเซตเลยอะพี่ไม่ไม่ได้อยากได้มาแค่ชิ้นเดียวนะอยากได้สร้อยแหวนข้อมือตุ้มหูด้วยก็ดี
เป็นแหวนที่แบบเป็นแหวนชูเม็ดเดี่ยวที่ไม่ต้องมีเม็ดล้อม เป็นคนชอบอะไรเรียบๆสวยๆ ก็สักสองสามกะรัตก็ได้
และด้วยราคาของเพชรที่ไม่เบาเหมือนกับน้ำหนักตัวของเขานี่แหละค่ะ จึงทำให้การได้เพชรมาครอบครองสักหนึ่งเม็ดนั้น ก็ควรที่จะต้องได้มาแบบคุ้มค่าและสมราคาให้มากที่สุดค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการซื้อเพชรให้ได้เพชร The Series นะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะมาพูดคุยกันในสาเหตุว่าเพชรทำไมถึงมีราคาแพง อย่างแรกเลยเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะว่าเพชรเนี่ยหายากค่ะ หายากแค่ไหนลองจินตนาการตามนะคะว่าเรากำลังยืนอยู่บนพื้นผิวโลกค่ะ และขุดลงไปใต้พื้นผิวโลกลงไปอีกเกือบเกือบสองร้อยกิโลเมตรนะคะ นั่นแหละค่ะเราถึงจะเจอเพชรค่ะ เชื่อไหมคะว่าจะมี production ของเพชรเนี่ยออกมาราวๆ สองหมื่นหกพัน กิโลกรัมนะคะ อันนั้นอาจจะฟังดูเยอะนะคะ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเอาไปทำเครื่องประดับได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นนะคะ กว่าจะผ่านกระบวนการคัดแยกเอาไปเจียระไนซึ่งก็เสียเศษไปอีก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าจะมาถึงมือเราค่ะ ก็เหลืออีกแค่ไม่เยอะเลยนะคะ นั่นแหละค่ะ เป็นสาเหตุว่าทำไมเพชรแต่ละเม็ดถึงมีราคาแพงค่ะ ถึงแม้ว่าการซื้อเพชรแต่ละเม็ดจะเป็นเรื่องยากนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ เราจะมาเฉลยเคล็ดลับกันว่าในการซื้อเพชรแต่ละเม็ดนั้นจะต้องมีเทคนิคการดูยังไงบ้าง ซึ่งเราเรียกว่า โฟร์ C's หรือว่า สี่ กฏทองต้องรู้ก่อนการซื้อเพชรค่ะ แน่นอนค่ะว่าเรื่องของน้ำหนักก็มีผลกับราคาของเพชรนะคะ เพราะเป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าเพชรที่เม็ดใหญ่กว่านั้นมีราคาแพงกว่าค่ะ และวิธีการตรวจสอบเพชรง่ายๆของเรานะคะ ก็คือการนำเพชรทั้งสองเม็ดนี้ไปชั่งกับตาชั่งอิเล็กทรอนิกส์เพื่อตรวจสอบน้ำหนักค่ะ เพชรเม็ดแรกของเรานะคะ ก็จะเป็นเพชรที่น้ำหนัก สี่สิบเก้า สตางค์นะคะ อันนี้เราตรวจสอบแล้วนะคะ น้ำหนักเท่ากับ ศูนย์จุดสี่เก้า ที่เราเรียกกันว่า สี่สิบเก้า สตางค์หรือว่า ศูนย์จุดสี่เก้า กะรัตนะคะ จะเรียกแบบไหนก็ได้ค่ะ ส่วนอีกเม็ดหนึ่งนะคะ จะเป็นเพชรที่น้ำหนัก ศูนย์จุดหกศูนย์ กะรัตหรือว่าที่เราเรียกกันว่า หกสิบ สตางค์นะคะ อันนี้หลังจากที่ตรวจสอบแล้วทั้งสองเม็ดก็มีน้ำหนักตรงตามที่ระบุเอาไว้ในใบเซอร์นะคะ แต่ช้าก่อนค่ะ แม้ว่าเพชรทั้งสองเม็ดนี้จะชัดเจนว่ามีน้ำหนัก หกสิบ สตางค์และ สี่สิบเก้า สตางค์ ซึ่งถ้าเราบอกข้อมูลกันแค่นี้เนี่ยก็เชื่อว่าทุกคนคงจะเข้าใจว่าน้ำหนัก หกสิบ สตางค์ต้องมีราคาแพงกว่า สี่สิบเก้า สตางค์แน่นอน อย่าเพิ่งเชื่อแบบนั้นค่ะ เพราะว่าเพชรเนี่ยมี สี่ กฏทองต้องรู้ก่อนการซื้อเพชร เพราะฉะนั้นน้ำหนักอย่างเดียวก็ไม่สามารถนำมาเป็นข้อสรุปได้นะคะว่าเพชรที่น้ำหนักมากกว่าจะมีราคาแพงกว่าเสมอไปค่ะ หลังจากที่เราทราบน้ำหนักกันแล้วนะคะ สิ่งต่อไปที่เรามักจะถามกันก็คือเรื่องของสีเพชร ซึ่งก็จะถามว่าเพชรของเธอสีอะไรหรอ เพชรเม็ดนี้เป็นสีอะไร นั่นแหละค่ะ เป็นตัวกำหนดราคาของเพชรเม็ดนั้นด้วยเหมือนกันค่ะ สีของเพชรที่เราเห็นกันเนี่ย แม้ว่าจะมีเป็นสีขาวซะเยอะนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเพชรมีสีเยอะมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีเหลือง ชมพู เขียว แดง ม่วง มีหมดทุกสีนะคะ
โดยการดูสีของเพชรนี้นะคะ จะมีการกำหนดเป็นค่า Color Scale โดยมีค่าเรียงจาก D ไปจนถึง Z หรือที่คนไทยเรียกว่าน้ำ โดยน้ำเพชรร้อยนะคะ จะเท่ากับค่า D color ลักษณะของน้ำเพชรก็จะใสไม่มีสี ซึ่งระดับเฉดสีนี้ก็จะไล่ลงไปจาก D น้ำร้อย E น้ำเก้าเก้า F น้ำเก้าแปด ซึ่งจากน้ำขาวๆใสๆนะคะ ก็จะเริ่มมีสีเหลืองปนเข้มขึ้นเรื่อยๆ เช่น เฉด K L M ก็จะเริ่มมีเฉดสีเหลืองจางๆ และไปจนถึงเฉด Z นะคะ ก็คือสีเหลืองอ่อนนั่นเองค่ะ
และถึงแม้ว่าเพชรเนี่ยดูเหมือนจะมีสีขาวเหมือนกันทุกเม็ดนะคะ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วสีขาวก็มีระดับที่แตกต่างกัน และทำให้ราคาแตกต่างกันด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็ได้เตรียมเพชรสองเม็ดมาให้ชมกันนะคะ ในระดับสีที่แตกต่างกัน ซึ่งในการตรวจสอบของเรานะคะ เราจะใช้กระดาษสีขาวเนี่ยแหละค่ะเป็นตัวช่วย เนื่องจากสีของกระดาษขาวเนี่ยเป็นสีขาวที่ไม่มีสีอื่นเจือปน ดังนั้นก็จะทำให้เราสามารถเทียบกับสีจริงๆของเพชรได้ค่ะ และเม็ดที่หนึ่งของเรานะคะ วันนี้ที่หยิบมานะคะ ก็เป็นเพชรน้ำร้อย ซึ่งถือได้ว่าเป็นเพชรที่ไม่มีสีอื่นใดเจือปนเลยนะคะ เป็นสีที่ขาวที่สุดนะคะ หรือที่เรียกกันว่า D color ส่วนเม็ดที่สองค่ะ ก็คือเพชรน้ำเก้าสิบห้านะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสียอดนิยม ซึ่งมีการซื้อขายกันเยอะสองเม็ดนี้เนี่ยมีราคาต่างกันถึง ห้าแสน บาททีเดียวค่ะ ถึงแม้ว่าตอนอยู่ในกล่องเพชรสองเม็ดนี้จะดูเหมือนกันนะคะ แต่เมื่อเรานำมาวางลงไปบนกระดาษสีขาว เราจะเห็นความแตกต่างได้ทันทีค่ะ ว่าเพชรเม็ดที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นสีที่ใสสะอาดเหมือนก้อนน้ำแข็งนะคะ ในขณะที่เม็ดที่สองเนี่ยพอเราวางลงไปข้างๆกันปุ๊บ เราจะสามารถเห็นสีเหลืองที่เจืออยู่อ่อนๆในตัวเพชรได้ทันทีค่ะ
และสำหรับคนที่ชอบเพชรสีขาวใสก็แนะนำว่าต้องเลือกดูเพชรที่มีค่า Color Scale แบบสูงๆไว้ก่อนเลยค่ะ แต่ก็ต้องทำใจเอาไว้เลยนะคะว่าเฉดสีที่สูงมาก ราคาก็จะสูงตามไปด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูองค์ประกอบความสะอาดบริสุทธิ์ของเพชร ซึ่งก็คือกฎทองข้อที่สามค่ะ
อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าเพชรเนี่ยเป็นอัญมณีที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ดังนั้นการที่เพชรแต่ละเม็ดจะมีตำหนิที่แตกต่างกัน ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติและเป็นเรื่องปกติค่ะ ความสะอาดของเพชรก็จะแบ่งออกเป็น สิบเอ็ด ระดับด้วยกันนะคะ ซึ่งในแต่ละเม็ดเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกัน ถึงแม้ว่าจะมีระดับความสะอาดที่เท่ากัน ก็จะมีลักษณะของตำหนิที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละเม็ดค่ะ
โดยเรื่องความสะอาดของเพชรนั้นนะคะ บางคนให้ความสำคัญมากๆ เพราะว่าต้องการเพชรที่สะอาดไร้ข้อตำหนิ หรืออยากได้แบบมีตำหนิน้อยที่สุด ดังนั้นเราสามารถทำความเข้าใจกับหลักการนี้ได้ไม่ยากค่ะ โดยวิธีการนั้นก็ต้องดูตามความคาดหวังในตัวเพชรของเราก่อนค่ะ ว่าต้องการความสะอาดสูงแค่ไหน ซึ่งวิธีการดูนะคะ ก็จะคล้ายๆกับสีของเพชรเลย เพราะถ้าไม่มีตำหนิเลยนะคะ ก็จะอยู่ที่ค่า ไอ เอฟ ไล่ลงมานะคะ ก็จะเป็นในช่วง วี วี เอส จะมีตำหนิแบบที่ใช้กล้องส่อง แต่ก็ยังมองหาตำหนิไม่ค่อยเห็น ก็คือจะเล็กมากๆค่ะ ส่วน วี เอส จะต้องมองผ่านกล้องค่ะ ซึ่งก็อาจจะเผยตำหนิให้เห็นได้มากกว่า วี วี เอส แต่ก็ยังหาตำหนิได้ยากอยู่ค่ะ ส่วนช่วง เอส ไอ นะคะ จะสามารถเห็นตำหนิแบบเราสามารถส่องเห็นได้ด้วยตัวเอง ส่วนช่วง ไอ นี้นะคะ ก็คือไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใดๆมาช่วยเลยละค่ะ เพราะสามารถเห็นตำหนิได้ชัดเจนมาก เมื่อมองด้วยตาเปล่า ที่ไม่ว่าจะเป็นรอยแตก รอยเส้น รอยบิน หรือเป็นไฝขาวไฝดำ จุดเล็กๆน้อยๆก็มองเห็นค่ะ นอกจากเรื่องความสะอาดแล้วนะคะ ก็ยังมีเรื่องของการเจียระไนอีกด้วย เพราะเพชรแต่ละเม็ดจะมีความแวววาว ความประกาย และการเล่นไฟที่สวยงามมากน้อยแค่ไหนนั้น ก็ขึ้นอยู่กับการเจียระไนนี่แหละค่ะ
เมื่อเราพูดถึงการเจียระไนที่ดีนะคะ เราก็จะหมายถึงเพชรที่มีสัดส่วนที่ดีค่ะ ดังนั้นเพชรที่มีสัดส่วนที่ดีนะคะ ก็จะมีผลทำให้เพชรเม็ดนั้นๆ มีประกายแสงไฟเจิดจ้ามากกว่าเพชรทั่วไปด้วยค่ะ ซึ่งเพชรที่ได้รับการเจียระไนที่ดีกว่านะคะ ก็จะทำให้เพชรเล่นไฟเป็นประกายอยู่บนนิ้วแวววาวสวยงามกว่าค่ะ และแน่นอนค่ะว่าเพชรที่มีการเจียระไนดีกว่านั้น มาด้วยการเสียเศษที่เยอะกว่า ค่าแรงที่แพงกว่า ดังนั้นราคาก็เลยสูงกว่าเพชรธรรมดาทั่วไปด้วยค่ะ
การเจียระไนนี้นะคะจะมีอยู่ ห้า ระดับค่ะ โดยการเลือกซื้อเพชรแนะนำว่าควรเลือกระดับแบบ Excellent และ Very Good เพราะถือว่าเป็นเพชรที่ผ่านการเจียระไนมาดี ส่วนใครที่อยากจะประหยัดงบนะคะ ก็อาจจะเลือกเป็นระดับ Good ก็ได้ค่ะ แต่ควรจะหลีกเลี่ยงในกลุ่ม Fair และ Poor ไปเลยก็จะดีที่สุด
แล้ววันนี้นะคะก็เชื่อว่าทุกคนคงได้เรียนรู้เรื่องของเพชร อย่าลืมค่ะ ทุกครั้งก่อนการซื้อเพชรนะคะ ก็ควรจะต้องศึกษาให้รู้ให้ลึกซึ้งให้ชัดเจนก่อนว่าสี่กฎทองของเรามีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำหนัก เรื่องสีเรื่องการเจียระไนและเรื่องของความสะอาดค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้ค่ะสาก็ขอฝากหนังสือเล่มใหม่นะคะ Investment Diamond ค่ะ เจาะสูตรเด็ดซื้อเพชรให้กำไรนะคะ ก็เล่มนี้เนี่ยเปิดขาย หนึ่ง เดือนเท่านั้นนะคะ ก็คือถึงสิ้นเดือนมกราคมนี้รีบสั่งจองเลยนะคะ เพราะหลังจากนี้เนี่ยเราจะไม่มีพิมพ์เพิ่มแล้วนะคะ นี่ก็สามารถสั่งจองได้ค่ะ และพบกันได้ครั้งต่อไปในซื้อเพชรให้ได้เพชร The Series นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ